สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม นะ ก็ <coughs> โอ๊ย ยังหนาวอยู่นะฮะ เอฟ ซี อุ้ยนะ ยังหนาวอยู่นะครับ คิดว่าจะร้อนนะฮะ เอฟ ซี หนาวเฉยเลยนะครับ อืม นะก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะทุกท่าน <coughs> เนาะก็มีนะ เอฟ ซี นะ หลายท่าน นะสอบถามเข้ามาเยอะเลย นะ บอกว่า ทำไมเอาห้องน้ำมาไว้หน้าบ้าน นะครับ มัน <laughs> มันไม่ใช่นะครับพี่น้องนะมันไม่ใช่หน้าบ้านนะครับมันข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปถึงหน้างาน นะ เดี๋ยวผมไปถึงหน้างานผมจะไปรีวิวให้พี่น้องนะ ฟังกันเนาะ นะครับ <coughs> ก็ถ้าเรามองอยู่ที่โทรศัพท์นะฮะมันเหมือนอ่าห้องน้ำอยู่มันอยู่หน้าบ้านเนาะ อ่าเพราะว่า ประตูเนาะประตูผมทำออกมาด้านข้างนะครับ อ่ามันก็เลยอ่ามันเหมือนประตูอยู่เอ่อห้องน้ำอยู่หน้าบ้านนะครับ อ่าแต่ที่จริงมันมันอยู่ข้างบ้านนะครับพี่น้อง เพราะว่า พื้นที่เออ <laughs> พื้นที่พื้นที่เพื่อนจำกัดนะครับ พื้นที่ของแม่เปาเนาะ เพื่อน ตอนแรกนะเพื่อนว่าจะขยับออกมาด้านหน้า มาทางคุณแม่คุณแม่ของแม่เปา นะเพื่อนว่าเดี๋ยวอนาคตเนาะ บางที น้องปัดนะฮะ นะ โตนะ เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนาะ เพิ่นก็จะ ต่อออกมาด้านหน้าได้นะครับ วันนี้ก็ เตรียมนะ เครื่องเจาะ แล้วก็ น่าจะได้เอา รถเข็นไปด้วย นะเอา พลั่วเอา รถเข็น นะครับแล้วก็ สั่ง ท่อเนาะ สั่งท่อ วันนี้จะขุดบ่อเกอะนะฮะ <coughs> นะ ส่วน แอมฝานะ ก็เหลือนิดเดียวนะครับนะเดี๋ยวตกแต่งเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆก็น่าจะสมบูรณ์ นะครับผม วันนี้ก็ ขุดบ่อเกอะ วางระบบ นะ แล้วก็ ปรับนะปรับพื้นที่ปรับ ปรับดินด้านในนะฮะให้มัน เสมอกันนะเนื้อปูนมันจะได้อ่า หนาเท่ากันนะครับถ้าเราไม่ปรับนี่ ด้านหนึ่ง ปูนจะบางอีกด้านปูนจะหนา นะครับผม ก็เลยอ่ะค่อยๆทำไปเนาะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวนะฮะโอ้อากาศเย็นเนาะ นะครับ อ่า <coughs> วันนี้ก็ เอาไปเอาไปเท่านี้ก่อนอ่าไม่ได้เอาอะไรไปเยอะเนาะ อ่าเนื่องจากเมื่อวานนะก็มีหลายลังนะ ไม่ว่าจะเป็นลังเครื่องมือลังเสื้อผ้า นะ อ๋อ แล้วก็หญ้าเทียม นะครับที่เตรียมไปเนาะ ก็ <coughs> ตอนนี้ก็เอาลงแล้วนะครับนะ นะถ้าเพื่อนๆมานะ ก็จะเอ้ามันกระเถินเนาะ มานอนที่บ้านผมนี่แหละนะครับ เพราะว่า น่าจะไม่เกินสองวัน นะครับ นะ น่าจะไม่เกินสองสองวันสามวัน ก็เสร็จนะครับ <coughs> โอ้ น้ำก็ เดี๋ยวไปดูเช็คดูน้ำก่อนออกหรือยัง <coughs> เมื่อคืนนี้ออกอยู่นะครับ แน่ มาตรฐานนะครับ ออกนะครับพี่น้องเดี๋ยวเปิดเปิดใส่ตัวนี้ไว้เนาะ นี่ เมื่อวานนี่ มัน ท่อมัน ใบไม้ตันเนาะ ใบไม้ตัน ใบไม้ไปอุดรูนะฮะ มันก็เลยทำให้น้ำไม่ไหลนะ ไม่ไหลอยู่สามวันนะครับ น้ำผมที่ถังก็ แห้งเลยนะ หมามาขวดนะฮะ อืม รดผักก่อนครับพี่น้อง ผักก็งามงาม นะฮะ ผักงามงามนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ก็ ลุยงานนะครับรอเพื่อนๆเหมือนเดิม นะ ลุยงานรอเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ ทางนู้นก็ไม่รู้ยังไงเนาะทางในโพธินะครับ รถซ่อมเสร็จหรือยังนะ แต่อันนี้ผมไม่รู้เนาะแต่แม่แม่มาต่อยเนี่ย ไลน์ไปคุยแล้วเนาะ ไลน์ไปหาทางเอสไนแล้วนะครับ โอ้สวยงามมากสวยงามมากครับพี่น้อง อ่ะเจ้านะมาทานน้ำออกแล้วนะฮะ <coughs> โอเคครับนะ แม่ ชงกาแฟให้พ่อเลยเด้อ นะ นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะฝากกดไลค์กดแชร์ ดูโฆษณา ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมซีสหาย ด้วยนะครับพี่น้องบวกสายลุยลืมลืมลืมบวกสายลุยด้วยนะฮะ สวัสดีครับ